ล่าสุดนะคะทางค่ายของคุณกิตthreemandownนะคะ ก็ออกมาโพสต์นะคะ เนื่องจากว่าคุณกิตเนี่ยมีอาการของจอประสาทตาอักเสบทั้งสองข้างนะคะ และสูญเสียการมองเห็นภาพตรงกลางสูญเสียเขาเขาเขียนว่าสูญเสียการมองเห็นตรงกลางภาพนะคะ โดยแพทย์เนี่ยลงความเห็นว่าเป็นโรคโรคชื่อโรคยากมาก มันวงเล็บว่า VKH นะคะ ก็ VKH ก็ไปหาเอาแล้วกันว่ามันคือโรคอะไรนะคะ ต้องพักรักษาตัวทันทีนะคะ ซึ่งส่งผลให้วงเนี่ยต้องหยุดพักงานในเดือนกันยาทั้งเดือนนะคะ แล้วจะกลับมาแสดงอีกครั้งในเดือนตุลาคมนะคะ ทางวงเอ่อเนี่ยก็และค่ายนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หลังจากทราบเอ่อความคืบหน้าในการรักษาเนี่ยจะทำมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกทีนะคะ แฟนคลับหลาย ๆ คนก็ตกอกตกใจนะคะว่าเอ๊ะโรคนี้เป็นอะไรยังไง มันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่า ถ้าพาดหัวข่าวเนี่ยมันคือการสูญเสียการมองเห็นตรงกลางภาพนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปหาขึ้นรูปขึ้นรูปให้ละกันว่าการสูญเสียการมองเห็นกลางภาพมันเป็นยังไง ก็เป็นกำลังใจให้คุณกิตนะคะ แล้วก็ใครเป็นแฟนคลับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะอ่ะไปแล้วค่ะ